สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Attitude DEE วันนี้มีความคิดเห็นของชาวจีน ภาพยนตร์โฆษณาภาคต่อของบริษัทเงินติดล้อ ภาคนี้ภายใต้แนวคิด ชีวิตใหม่ ในสโลแกน เราไม่อยากให้คุณกลับมาหาเราอีก ในเว็บไซต์เวยป๋อ ก็มีชาวจีนเป็นจำนวนมาก ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง
เราคือบริษัทเงินติดล้อ ทำสินเชื่อ ทำโฆษณา ตื่นเต้น เร้าใจ แอคชั่น ตลก แต่ความจริงก็คือ ที่เราทำทั้งหมด ก็เพื่อให้คุณมากู้เงินเรา เราได้ดอก ส่วนคุณได้เงิน แต่เรายังมีอีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอก คือทันทีที่คุณได้เงิน เราอยากให้คุณนั่งนิ่งๆ แล้วคิด คิดว่าอะไรคือสิ่งที่คุณอยากทำมากที่สุด จากนั้นอยากให้หาความรู้ แล้วลงมือทำ ทำทีละเล็กละน้อย ทำแบบไม่วอกแวก ทำแบบไม่คาดหวัง ทำไม่หยุด ทำทุกวัน ทำจนเป็นเลือด เป็นเนื้อ ทำแบบก้มหน้าก้มตา ตะบี้ตะบัน และทำมันให้ถึงที่สุด ทำจนกระทั่งถึงวันหนึ่ง วันที่คุณเป็นอิสระ และเมื่อวันนั้นมาถึง เราไม่อยากให้คุณ กลับมาหาเราอีก
มาเริ่มความคิดเห็นแรกกันเลยครับ จริงจิตสำนึกของผู้ประกอบการต้องเป็นอย่างนี้ ความคิดเห็นต่อไปครับ โฆษณาของไทยเข้าใจง่ายลึกซึ้งให้แง่คิดเชิงบวก ความคิดเห็นต่อไปครับ ในขณะเดียวกันบริษัทสินเชื่อในจีนมักกระตุ้นให้ผู้ชายบริโภคก่อนเวลาและกระตุ้นให้ผู้หญิงรู้ว่าผู้ชายที่ลังเลที่จะซื้อสินค้าฟุ่มเฟือยให้คุณผู้ชายคนนั้นไม่ได้รักคุณจริงๆ ความคิดเห็นต่อไปครับโฆษณาไทยทุกเรื่องทำได้ดีมากๆความคิดเห็นต่อไปครับ ในทางตรงกันข้ามบริษัทเงินกู้ของจีนบางแห่งสนับสนุนให้ใช้ชีวิตเพื่อแลกเงินแต่บริษัทเงินกู้ของไทยสนับสนุนให้ใช้เงินเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเขา แล้วก็มีคนมาต่อความคิดเห็นนี้ ชีวิตแลกเงินฉันว่ามันเกินจริงนะ ความคิดเห็นต่อไปครับ โฆษณานี้สอนให้คุณใช้เงินที่มีอยู่อย่างจำกัดเพื่อทำความฝันของคุณอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ความคิดเห็นต่อไปครับ โฆษณานี้ให้แง่คิดเจ๋งมาก แล้วก็มีคนมาต่อความคิดเห็นนี้ ฉันเห็นด้วยนี่คือประเทศที่มีจิตวิญญาณแห่งความเห็นอกเห็นใจผู้บริโภคประเทศที่ผู้ประกอบการเห็นแก่ตัวจะไม่สามารถถ่ายโฆษณาแบบนี้ได้ ความคิดเห็นต่อไปครับ บริษัทสินเชื่อของไทยทำโฆษณาอย่างมีมโนธรรมสำนึก ความคิดเห็นต่อไปครับเป็นโฆษณาที่ดีใช้ได้ทีเดียว ความคิดเห็นต่อไปครับ โฆษณาได้คะแนนเต็มสำหรับความรู้สึกผิดชอบชั่วดีแล้วก็มีคนมาต่อความคิดเห็นนี้ ฉันก็คิดว่าโฆษณานี้ได้คะแนนเต็ม ความคิดเห็นต่อไปครับ ใช่ถ้าฉันเป็นคนไทยฉันจะเลือกบริษัทนี้เพื่อขอสินเชื่อ ความคิดเห็นต่อไปครับ โฆษณาไทยทุกเรื่องจะทำเป็นหนังสั้น ความคิดเห็นต่อไปครับ เอารางวัลจากฉันไปเลยโฆษณาไทยน่าทึ่งมาก ความคิดเห็นต่อไปครับ ทำไมโฆษณาไทยมันแปลกจัง ความคิดเห็นต่อไปครับ โฆษณาไทยมีความแตกต่างกับโฆษณาจีนมากของไทยทำให้คนดูจำภาพแบรนด์สินค้ามากกว่าที่จะขายสินค้าให้คุณแบบตรงๆ ความคิดเห็นต่อไปครับ ทำโฆษณามีความคิดสร้างสรรค์มาก ความคิดเห็นต่อไปครับ ถ้าเป็นโฆษณาสินเชื่อของจีน จะบอกว่า กู้ง่าย ดอกเบี้ยต่ำ ไม่ต้องมีเครดิตก็กู้ได้ ไม่ได้มีความคิดสร้างสรรค์เหมือนของไทย ความคิดเห็นต่อไปครับ โฆษณาของไทยดีมาก ในจีนโฆษณาแบบนี้จะไม่มี ความคิดเห็นต่อไปครับ เป็นโฆษณาที่สร้างวัฒนธรรมศีลธรรมในเชิงบวก ความคิดเห็นต่อไปครับ เป็นโฆษณาที่เตือนสติให้นำเงินไปบริหารจัดการและต่อยอดให้ได้ ความคิดเห็นต่อไปครับ ตั้งแต่ฉันดูโฆษณาไทยในเหวยป่อ ฉันไม่เคยผิดหวัง ไม่ว่าจะดูกี่เรื่องก็ตาม แล้วก็มีคนมาต่อความคิดเห็นนี้ ใช่ ฉันเห็นด้วย ไม่ว่าจะเป็นแนว comedy หรือดราม่า มันก็โอเคนะสำหรับโฆษณาไทย มาถึงความคิดเห็นสุดท้ายแล้วนะครับ ดูโฆษณาไทยเรื่องไหน ฉันจะจำแบรนด์สินค้านั้นได้เสมอ เพราะมันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว นี่เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวจีน ในความคิดเห็นทั้งหมด ไม่สามารถเหมารวมว่าความคิดเห็นทั้งหมดเป็นอย่างที่ได้ฟัง และผู้ชมท่านใดอยากจะแสดงความคิดเห็น เชิญแสดงความคิดเห็นของท่านใต้คลิปนี้เลยครับ